ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจังสัพพังละสังเยปิวิงสุนาลาตภา ตัณหังกลาทโยพุทธาอัตตวิสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหัง วาทเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลเตติลกามะมาเตสาติติมหาเถรา ชิตวันโตชิ วิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเกสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชกังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโหระปริตัญจะอาตานาถิยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปการรังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวาอเสสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวตโตเมตกิเจนะ ตถาสัมพุทธปัญชเร ทินาปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเล ตถาปเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุพุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริโตจรามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหัสมาภินิมิตสาวุธันตังคีเมขรังอุทิตโคลาสเสนมาลังทานาทิธรรมาวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวันเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิยุวิตตะภาลติงโคลัมปนาลาวกะมะขะมัทธายะขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวาคิจักกมัสเนวะสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันเตชยมังคลานิ อุคิตะคะคะมติหัตถสุราลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังคตมโนชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกะถามุทาลังอิวะคะพีนิยาจินจายะทุถาวจนังชนะกายามเชสันเตนะ โสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาภุชคังวิพุทังมเหติงอุเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาหุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐาถังพระมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณากเถนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลังอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะ เนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหากรุณีมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตามัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคเลยปาราชิตาปันลังเกสีเสปทาวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมุหุโตจาสุวิถังพระมะ จาริสุปทาคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคีนังปทาคีนังมโนกัมมังปณิทีเตปทาคีนาปทาคีนานิ กัตตวานะละพันตเถปทาคีเนภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ปฏิทา นะคาถา ยาเทวตาสันติวิหาร วาสินีถูเปหะเรโพธิสังโพธิหะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวัน เต ปูชิตาสุถิงกโรนเตทะ วิหารมันทะเร เถราจะมัชฌานา วกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุป สกาคามาจะเทสา นิขมาจะอิสราสัป ปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังสี ทชาตา อัทโวป ปาติกา นิวยานิกังธัมม วรังปะ ทิจเตสัพเพปิ ทุกขสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธารา ธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุ สมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุ สัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปะเวทิเต ปะสันโนนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธัสสาสเนสัมมาทานัง ปะเวชฉันโตกาเลเทโว ปะวัสสตุ วุฒิ ภาวายะสัตตานังสมิทธัง เนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัต ตะชังนิจจัง รักขันติปุตตะกังเอวัง ธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขาภ ยปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนิโส กาโหนตุสัพ เพปิ ปานิโนเอตา วตาจะ อัมเหหิสัมพุตังปุยสัมปทังสัพเพเทวม เทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานัง ททันตุสัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวะนาภิตาระโหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธา พลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะ เต เชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สุมังคลคาถา โหนตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุ นิรันตนังลัง โหนตุสัพพัง สุมุ สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีโหนตุ นิรันตรัง โหนตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุ นิรันตรัง สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชา พระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขความสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยาย และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจน วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ